ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สักการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยานางเรือ และเทพพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณแม่พิศวงม่วงมงคล
ให้แก่คุณแม่พิศวงม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพพยดาทั้งหลาย
และเทพพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
ของคุณแม่พิศวงม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
และนายพรหมกฤษม่วงมงคล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
สาธุ